สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะจะพามาอ่านข่าวที่ครูได้ทำโพสต์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะ เตรียมคอนเทนต์มาให้นะคะ ซึ่งแหล่งข่าวมาจาก สาม สำนักข่าวใหญ่ๆเลยวันนี้ให้เครดิตไปที่ บี บี ซี Bangkok Post และ The Tiger นะคะ เอาล่ะ ข่าวแรกเนี่ย ดูตรงนี้เลย เขาพูดว่ายังไงคะ พาดหัวข่าวบอกว่าอ่านพร้อมกันนะ The vaccine tourists heading to the ยู เอส to get their jab คำนามหลักตรงนี้ก็คือคำว่า tourist ที่แปลว่านักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวแล้วมีวัคซีนมาขยายคือนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้เที่ยวไปเพื่อความสนุก แต่เดินทางท่องเที่ยวไปเพื่อสิ่งนี้ค่ะ เดินทางท่องเที่ยวเพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนนั้น นั้นนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยที่จะเดินทางไปฉีดวัคซีนเขาได้ heading to มุ่งหน้าไปที่ประเทศอเมริกาไปทำอะไรคะ ไม่ได้ไปเที่ยว ไปทำการ to get their jab to get their jab มีความหมายเหมือนกันกับคำว่า to get vaccinated หรือว่า to get the vaccine ก็คือไปฉีดวัคซีนนั่นเองค่ะ ดังนั้นได้ศัพท์เพิ่มแล้วนะ ใครที่ถือว่าเป็นศัพท์ใหม่ จดตอนนี้เลยค่ะ คำว่า jab jab ตรงนี้แปลว่าวัคซีนนะ ข่าวแรกผ่านไปแล้วนะคะ อ้าว ข่าวที่สอง ตรงนี้เขาบอกว่าไง The primary school teacher who became president ตัวนี้ไม่ได้มาเป็นประโยค ยังไม่ได้บอกว่าใครทำอะไร ตรงนี้มาเป็นคำนามนะคะ เดี่ยวๆเลยก็คือ teacher แต่ส่วนที่เหลือมาแบบขยาย ซึ่ง who became president ตรงนี้นะคะ ขยายกันแบบเป็นกลุ่มคำเลยค่ะ นั่นคือคุณครู คุณครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนชั้นประถมศึกษา primary ก็คือประถมศึกษา ครูคนนี้คนไหนมีตัวมาขยายเพิ่ม ครูคนนี้เป็นคนที่ได้กลายมาเป็นประธานาธิบดี ตามไปอ่านได้นะคะ ครูส้มแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ในคอมเมนต์ค่ะ เช็คเลยนะ ต่อไป ข่าว บี บี ซี บอกว่า บี บี ซี Future America's Forgotten Favorite Sport ตรงนี้แปลว่าอะไร การแปลดูดีๆ ถ้าเกิดนักเรียนเห็น apostrophe s แบบนี้นะคะ อยู่ลักษณะนี้มันจะแปลว่าของ ดังนั้นจะไม่ได้พูดว่าประเทศอเมริกาถูกลืมที่ชอบกีฬา แปลแบบนี้ถึงคุณรู้ศัพท์คุณก็จะงงเอง เพราะว่าแปลผิดทิศทาง การแปลให้ถูกทิศทางเห็น apostrophe แบบนี้แปลว่าของ ดังนั้นงานของเรานี่ต้องย้อนไปให้ถึงคำหลังสุด ซึ่งเป็นคำว่า sport แปลว่ากีฬา แล้วคุณก็ค่อยเก็บมาแบบนี้ โอเคเปล่ามาพร้อมกันนะ สาม สี่ กีฬาที่น่าชื่นชอบกีฬาที่เป็นที่โปรดปรานของคนที่ถูกลืมของอเมริกา มันคือกีฬาประเภทไหน ตามไปอ่านดูนะคะ พาแปลแบบเร็วนะคะ เราจะมารีวิวพาดหัวข่าวกันอ่ะต่อไป Man on scooter steals millions from Paris jeweler ดูนะคะ ถ้าเกิดอ่านแบบที่ตัดเรื่อง grammar ออกไป เพราะว่าครูบอกหลายครั้งแล้วว่าพาดหัวข่าวเขาจะตัดเรื่อง grammar แทนที่จะพูดว่า is เขาตัดออกค่ะ เป็นการประหยัดเนื้อที่นะคะ ผู้ชายที่นั่งอยู่บนสกูตเตอร์ เอ๊ะ เขาไปทำอะไร เขาไปขโมยเงินเป็นจำนวนหลายล้าน คือจริงๆ ให้คิดภาพเลยว่าผู้ชายเขาคงไม่นั่งอยู่บนสกูตเตอร์เฉยๆ แต่เขาก็ขับสกูตเตอร์อยู่นั่นแหละ จู่ๆขับสกูตเตอร์มาก็มาทำการ steals millions steal แปลว่าอะไรคะ คำศัพท์คำนี้ไม่ยากมาก แปลว่าขโมยนั่นเองค่ะ สกูตเตอร์ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็น e-scooter ตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่เขาใช้กันเยอะๆในยุโรป หรืออาจจะเป็นรถสกูตเตอร์ที่บ้านเราชอบเรียกว่ามอไซค์แต่ว่าเป็นมอไซค์ขนาดเล็ก แต่ต้องไปดูอีกว่ารายละเอียดข่าวเขาพูดไว้ว่ายังไงนะนั้นผู้ชายเนี่ยขับสกูตเตอร์มาอยู่ดีๆ ก็มาขโมยเงินหลายล้านเลยขโมยออกมาจากใคร from Paris jeweler ตรงนี้ไม่ได้อ่านว่า jeweler นะคะ หน้าตามันเหมือนจะอ่านว่า jeweler แต่จริงๆ jeweler jeweler รู้จักคำว่า jewelry ไหมไม่ใช่ jewelry jewelry ที่แปลว่าเพชร แต่คราวนี้ก็คือพ่อค้าขายเพชร พ่อค้าที่ทำงานในร้านเพชรที่อยู่ในเมืองปารีสนั่นเองค่ะ ไปค่ะเหลืออีกกี่ข่าวเนี่ย Cambodia to impose COVID nineteen lockdowns in areas bordering Thailand to impose ตรงนี้ถ้าเกิดเจอในพาดหัวข่าวก็คือจะนั่นเองค่ะ จะทำการอะไร ประเทศกัมพูชานะคะ Cambodia ประเทศกัมพูชานั้นจะทำการออกกฎเรื่องล็อกดาวน์โควิดในพื้นที่ที่ติดกับคำว่า bordering มาจากคำว่า border ที่แปลว่าชายแดน พรมแดน แต่คราวนี้พื้นที่ที่ว่านั้นใช้เป็นกริยาที่มีพื้นที่ติดกับประเทศไทย เป็นการสร้างความ security หรือว่า safety ให้กับประเทศของเขาเองนะคะ ก็เลยปิดกั้นการเดินทางเข้าหรือออกนั่นเองค่ะในช่วงที่ในส่วนที่ติดกับประเทศเรานะคะ นั่นก็คือข่าวที่ครูอยากจะเอามาพาอ่านและแปลในวันนี้นะคะ ชีททดสอบคำศัพท์นะคะ ใครอยากได้ก็ทักมาที่ Facebook Inbox English Fit and Firm หรือ Line at English Fit and Firm ค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อยากได้คอนเทนต์แบบนี้อีกอย่าลืมกดเอาอีกบวกบวกบวกให้ครูส้มดูด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย.